เรียนคุณครูที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลุ่มกระผมจะมานำเสนอภูมิปัญญาไทยด้านเครื่องนุ่งห่มที่มีครั่งเป็นส่วนประกอบ ภูมิปัญญาไทยด้านเครื่องนุ่งห่ม หมายถึงองค์ความรู้ที่นำมาใช้การผลิตเครื่องนุ่งห่ม คนไทยมีภูมิปัญญาในการใช้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่เหมาะสมกับอากาศและสภาพแวดล้อม มีฝ้ายไหมโดยการนำทอเป็นผืนเพื่อนุ่งห่มประกอบกับอุปนิสัยที่รักสวยรักงามและมีความประณีต จึงได้มีการคิดค้นเทคนิคการทอลวดลายและการย้อมสีให้มีความสวยงามโดดเด่น เช่น ผ้าแพรวาเป็นผ้าทอด้วยเทคนิค และขีดหลายสี บนผืนผ้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาเกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่มของไทย พัฒนาการของเครื่องนุ่งห่ม สมัยก่อนประวัติศาสตร์ รู้จักการใช้ประโยชน์ของเส้นใยของพืชและสัตว์เพื่อนำมาถักทอทำเครื่องนุ่งห่ม และใช้วัสดุธรรมชาติ พัฒนาการของเครื่องนุ่งห่มสมัยประวัติศาสตร์ มีการทอผ้าขึ้นมาใช้ ในสมัยสุโขทัย ละโว้ และสมัยอยุธยา มีการทอเพื่อใช้เองและจำหน่ายบางโอกาส พระมหากษัตริย์ทรงพระราชทานผ้า เช่นผ้าสมปัก เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างพ่อค้าอยุธยาที่นำมาแลกเปลี่ยนกับการค้ากัน สมัยรัตนโกสินทร์ ในช่วงรัชกาลที่หนึ่งถึงสาม การแต่งกายยังคงรูปแบบเดิม แต่มีการรื้อฟื้นกฎระเบียบการแต่งกายของชนชั้นต่างๆ ในสังคม เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ห้า ชายเริ่มมีการแต่งกายแบบแผน ช่วงแรกจะนุ่งผ้าจีบหน้านาง ห่มแพรและทรงพักสไบปักไว้ด้านนอก สวมรองเท้า ต่อมาเริ่มมีการปรับนุ่งโจงกระเบน เสื้อแขนยาวพอง ประดับลูกไม้และสะพายแพรไว้แทนสไบเพื่อดัดการแต่งกายแบบตะวันตก พัฒนาการการแต่งกายของไทยสมัยสุโขทัย หญิงนุ่งโจง สตรีสุกสักนุ่งผ้ายาวกอมเท้า ซ้อนเป็นชั้นๆ คาดเข็มขัดทิ้งชาย อาจมีผ้าคาดอก หรือคล้องคอ ชายนุ่งโจงกระเบนทั้งสั้นและยาว มีชายพกด้านหน้า หรือคาดทิ้งชายยาวด้านข้างคาดกับด้วยเข็มขัด ไม่สวมเสื้อ
พัฒนาการแต่งกายของไทย สมัยอยุธยาสมัยที่หนึ่ง พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสามสิบเอ็ด หญิงนุ่งซิ่นจีบหน้า สวมเสื้อแขนกระบอก คอกลม ผ่าหน้าเสื้อยาวเข้ารูป มีผ้าคลุมสะโพกไว้ด้านในของตัวเสื้อ แต่ปล่อยชายออกด้านนอก ต่อมาได้ต่อเข้ากับตัวเสื้อ เป็นชายเสื้อลงมาอีกทีนึง ชายนุ่งกางเกงยาวลงมาแค่หน้าแข้ง ปลายขาเรียวเล็กกว่าเดิม นุ่งผ้าหยักรั้งแบบเขมรซ้อนทับกางเกง ชายผ้ายาวเสมอเข่าใช้ผ้าคาดเอว สวมเสื้อคอแหลม แขนยาว จรดข้อมือ ผ่าอก สาบซ้ายทับสาบขวา มีผ้ากุ๊บตรงปลายแหลม คอ สาบหน้า และชายเสื้อ พัฒนาการการแต่งกายของไทยสมัยอยุธยาสมัยที่สอง พ.ศ. สองพันสามสิบสี่ ถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หญิงนุ่งกางเกงหรือโจงกระเบน สวมเสื้อแขนกระบอก คอกลม ผ้าอกไม่นิยมสไบ ผู้หญิงชั้นสูง สวมเสื้อคอแหลม มีผ้าคล้องไหล่สองข้าง ชายนุ่งโจงกระเบนไม่สวมเสื้อ มีผ้าคล้องไหล่ พัฒนาการการแต่งกายของไทยสมัยอยุธยาสมัยที่สาม พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง สองพั สองร้อยเจ็ดสิบห้า หญิง หญิงในราชสำนัก นุ่งผ้าซิ่น สวมเสื้อผ่าอกคอแหลม เดิมนิยมคอกลม แขนกระบอกยาวจรดข้อมือ หญิงชาวบ้าน นุ่งผ้าจีบห่มสไบ มีสามแบบ คือ รัดอก สไบเฉียง และห่มตะเบนมาน ห่มไขว้กันแล้วรวบไปผูกไว้หลังคอ เหมาะสำหรับเวลาทำงานบุกป่า ออกรบ ชาย นุ่งโจงกระเบน ใช้ผ้าขาวม้าคล้องคอ แล้วตลบไปห้อยชายไว้ทางด้านหลัง สวมเสื้อคอกลม ผ่าอก แขนยาวจรดข้อมือ ในงานพิธีสวมเสื้อยาวถึงหัวเข่า ติดกระดุมด้านหน้า แปดถึงสิบ เม็ด แขนเสื้อกว้างและสั้นมากไม่ถึงศอก นิยมสวมหมวกแบบต่างๆ ขุนนางจะสวมรอบพอร์ตยอดแหลม ไปงานพิธีจะสวมรองเท้าแตะปลายแหลมแบบแขกม่วน พัฒนาการการแต่งกายของไทยสมัยอยุธยาสมัยที่สี่ พ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยสิบ หญิงของคนชั้นสูง นุ่งซิ่นยก จีบหน้า ห่มตาด สวมเสื้อลิ่วทอง ทำด้วยผ้าไหมสลับด้วยเส้นทองแดง ห่มสไบ ชาวบ้านท่อนบนคาดผ้าแถบหรือห่มสไบ นุ่งโจงกระเบนหรือผ้าถุง ชาย สวมเสื้อคอกลม สวมศีรษะ แขนยาวเกือบจรดศอก มีผ้าห่มคล้องคอ แล้วตลบชายทั้งสองไปข้างหลัง นุ่งโจงกระเบน ส่วนเจ้านายจะทรงสนับเพลาก่อน แล้วทรงภูษาจีบโจง มีไหมถัดรัดพระองค์ แล้วจึงทรงฉลองพระองค์คาดผ้าทิพทับฉลองพระองค์อีกที พัฒนาการการแต่งกายของไทยสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ หนึ่งถึงสาม พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ หญิง นุ่งผ้าจีบห่มสไบเฉียง ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากสมัยอยุธยา ชาวบ้านนุ่งผ้าถุงหรือโจงกระเบน สวมเสื้อรัดรูปแขนกระบอก ห่มตะเบงมานหรือผ้าแถบคาดรัดอก และห่มสไบเฉียงทับ ชาย นุ่งผ้าม่วงโจงกระเบน สวมเสื้อเป็นแบบเสื้อนอกคอเปิด ผ่าอกแขนยาวกระดุมห้าเม็ด ชาวบ้านจะไม่สวมเสื้อหรือพาดผ้า พัฒนาการการแต่งกายของไทย สมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สี่ พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด หญิง นุ่งผ้าลายโจงกระเบน นุ่งผ้าจีบ ใส่เสื้อผ่าอก คอตั้งแต่เตี้ยๆ ปลายแขนแคบยาวถึงข้อมือ เสื้อพอดีตัว ยาวเพียงเอว เรียกว่าเสื้อกระบอก แล้วห่มแพรสไบจีบเฉียงบนเสื้ออีกที ต่อมาเรียกว่าแพรสะพาย ในสมัยรัชกาลที่ห้า ชาย นุ่งผ้าม่วงแพรโจงกระเบน สวมเสื้อนอกเหมือนพวกบ้าบ้าน ชายชาวจีนที่เกิดในมลายู สวมเสื้อเปิดอกคอเปิด หรือเป็นเสื้อกระบอก คือตัดเป็นรูปกระบอกแขนยาว พัฒนาการการแต่งกายของไทยสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ห้า พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หญิง นุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อแพรไหม ลูกไม้ ตัดแบบตะวันตก คอตั้งสูง แขนยาว ท้องฟู เอวเสื้อผ้าจีบเข้ารูป หรือคาดเข็มขัด หรือห้อยสายนาฬิกา สะพายแพร สวมถุงเท้ามีลวดลายปักสีรองเท้าส้นสูง ชาย นุ่งกางเกงฝรั่งแทนโจงกระเบน สวมหมวกกะโหล ข้าราชการแต่งแบบพระราชกำหนด คือเครื่องแบบ ยูนิฟอร์ม เหมือนอารยประเทศ พัฒนาการการแต่งกายของไทยสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หก พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพั สี่ร้อยหกสิบแปด หญิงตอนแรกนิยมนุ่งผ้าโจงกระเบน ผ้าม่วง สวมเสื้อผ่าอก คอลึก แขนยาว เสมอข้อศอก สะพายแพรบางๆ ต่อมาเริ่มนุ่งซิ่นตามพระราชนิยม สวมเสื้อผ้าแพรโปร่งบางหรือผ้าพิมพ์ดอก คอเสื้อกว้างขึ้นอีกและแขนเสื้อสั้น ประมาณต้นแขน ไม่มีการสะพายแพร ชายยังคงนุ่งผ้าม่วงโจงกระเบน สวมเสื้อราชปะแตน เพิ่มเสื้อครุยแขนยาว จรดข้อมือ ตัดเสื้อยาวคลุมเข่า สวมทับอีกที เริ่มนุ่งกางเกงแบบฝรั่งในระยะหลัง ประชาชนธรรมดามักนุ่งกางเกงแพรของจีน สวมเสื้อคอกลม ผ้าขาวบาง
พัฒนาการการแต่งกายของไทย สมัยรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่เจ็ด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สตรีไทยในสมัยนี้แต่งกายแบบตะวันตกมากขึ้น เลิกนุ่งโจงกระเบน นุ่งซิ่นแค่เข่า สวมเสื้อทรงกระบอกตัวยาวคลุมสะโพกไม่มีแขน จะเป็นเอกลักษณ์ของสมัยนี้ ไว้ผมสั้น ดัดลอน นิยมดัดผมมากขึ้น ชายหนุ่มนุ่งกางเกงแบบสีต่างๆ เช่นเดียวกับผ้าม่วง ข้าราชการนุ่งผ้าม่วงสีน้ำเงิน เสื้อราชปะแต สวมถุงเท้ารองเท้า สวมหมวกสักหลาดมีปีกหรือหมวกกะโล่ ราษฎรยังคงนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อธรรมดา ไม่สวมรองเท้า หญิงสวมเสื้อแบบไหนก็ได้แต่ต้องคลุมไหล่ นุ่งผ้าถุง ต่อมานุ่งกระโปรงหรือผ้าถุงสำเร็จ สวมรองเท้า สวมหมวก เลิกกินหมาก สตรีสูงอายุไม่คุ้นกับการนุ่งผ้าถุงก็จะนุ่งโจงกระเบนไว้ข้างใน ชายสวมเสื้อมีแขนคอปิดหรือเปิดก็ได้ ชาวชนบทสวมเสื้อทรงกระบอก แขนยาวคอตั้งกลัด กระดุมห้าเม็ด มีกระเป๋า สวมกางเกงแบบสากล สวมรองเท้า สวมหมวก คนแก่ตามชนบทจะนุ่งโจงกระเบนอยู่บ้าง สรุปแล้วสมัยนี้การแต่งกายเป็นสากลมากขึ้น การแต่งกายในระยะแรกต่อเนื่องจากรัชกาลก่อนคือ ชายสวมกางเกงทรงหลวมๆ เสื้อเชิ้ต ส่วนหญิงนุ่งกระโปรงหรือนุ่งผ้าถุง เสื้อคอแบบต่างๆ หรือเสื้อเชิ้ตของผู้ชายจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็มีเสื้อคอฮาวายเพิ่มเข้ามาเป็นเสื้อที่ปกไม่ตั้งเหมือนเสื้อปกเชิ้ต ส่วนผู้หญิงก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมทรงกระโปรง ช่วงต้นรัชกาลจะมีกระโปรงแบบที่เรียกกันคุ้นหูสามแบบคือ กระโปรงนิวลุค กระโปรงสี่ชิ้น หกชิ้น แปดชิ้น กระโปรงสุ่มไก่ เป็นต้น เสื้อในสมัยนั้นนิยมประดับลูกไม้ จึงระบาย ผมดัดหยิก ในช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม เริ่มมีแฟชั่นผมมาจากต่างประเทศ คือผมฮิปปี้ ประมาณไล่เลี่ยกันก็มีกางเกงที่นิยมกันคือ กางเกงเดฟ และกางเกงมอด เสื้อซาฟารีเข้ามาเมืองไทยและฮือฮากันมากในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก สรุปความจากบทความในหนังสือพิมพ์สยามรัฐเดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ก็จะทราบว่าแต่เดิมพลโทแสวงใส่คนเดียวก่อนมานานจนจอมพลถนอมเกิดชอบด้วย ถึงกับประกาศให้ข้าราชการแต่งชุดซาฟารีไปทำงาน นับแต่เดือนสิงหาคม พ.ศ. สองห้าหนึ่งหก เป็นต้นไป เสื้อพระราชทานนำออกเผยแพร่ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยพลเอกพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ขณะนั้น ท่านเป็นประธานเปิดงานฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม เมื่อหนังสือพิมพ์เห็นก็พากันแปลกตา และในวันพุธที่ ยี่สิบห้า เดือนเดียวกัน ท่านผู้นี้ก็ได้สวมชุดดังกล่าวเข้าไปในสภา พาให้สสตื่นเต้นและประหลาดใจกันไปตามๆกัน ครั่งคือแมลงจำพวกเพลี้ย ซึ่งถือว่าเป็นแมลงที่เป็นศัตรูต่อพืชตามธรรมชาติ แต่ว่ากลับมีเป็นแมลงที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์เป็นอย่างมาก ครั่งจะขับสารชนิดหนึ่งออกมา ซึ่งเรียกว่าครั่งดิบ ลักษณะจะมีสีแดงม่วง คล้ายขี้ผึ้งสีเหลืองแก่หรือยางส้ม ซึ่งมนุษย์ได้นำมาใช้ประโยชน์มานานกว่า สี่พัน ปีแล้วในหลายอารยธรรม โดยใช้เป็นสมุนไพร เป็นยารักษาโลหิตจาง โรคลมขัดข้อ เป็นต้น นอกจากนี้ยังไปนำไปใช้ในอุตสาหกรรมการทำเชลแล็ก แลกเกอร์ เครื่องใช้ เครื่องประดับต่างๆ ย้อมสีผ้า สีโลหะ หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตลอดจนใช้ประทับตราไปรษณีย์ขนส่ง หรือตราประทับเอกสารทางราชการใดๆ ขั้นตอนการย้อมครั่ง นำครั่งไปบดละเอียด ต้มในน้ำเดือด เติมน้ำด่างเล็กน้อย นำไปต้มนานหนึ่งชั่วโมง กรองด้วยผ้าขาวบาง นำเส้นฝ้ายที่แช่ในน้ำร้อนแล้ว แช่ด้วยน้ำเต้าหู้หนึ่งคืน จะทำให้สีครั่งติดทนทาน จากนั้นนำมาต้มในน้ำย้อม สิบห้าถึงสามสิบ นาที นำมาบิดให้น้ำย้อมออกมามากที่สุด ล้างด้วยน้ำหลายครั้ง ตากในที่ร่ม การย้อมครั่ง ใช้ตัวครั่งหรือยางครั่งในการย้อม โดยนำไปบดจนละเอียดและต้มในน้ำเดือด เติมน้ำด่างเล็กน้อย ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง จึงนำเส้นใยลงย้อม สีที่ได้จากการย้อมครั่งสีชมพูไปจนถึงสีแดง พวกผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ